ความเดินตอนที่แล้วตัวละครใหม่ทั้งหลายนั้น <coughs> เจ้าพวกเมลอนทั้งหลายนั้นได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ แล้วก็ตุยหากันไปพร้อมๆกัน แต่ทุกคนไม่เห็นหรอกว่ามันตุยได้ยังไง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะผู้สร้างมันไปดันไปเล่นพิเรนอะไรบางอย่างทำให้ตัวละครตุยหมดเพราะฉะนั้นเราจะ reset ทุกอย่าง โอ้ยเมื่อกี้พวกเราอยู่ดีๆก็ตายไปใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ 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 เอ้ยใช่ ใช่ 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 มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยสัตว์ นายไม่ได้มานี่นะ นายมีเพื่อนใหม่ ซึ่งเพื่อนของนายนั้นนายน่าจะรู้จัก นั่นมันกริดสองเพื่อน โอ้ย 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 วีแอะโอ้ย ไปหาเพื่อนเก่าก่อน เฮ้ย ไอ้กรีนหลีกไปดี โอเคเพื่อนวีแงนว้ากาวากาวากาวากว้ากาวากาวากาวาวโอเคเราจะไม่ทำความรู้จักไอ้พวกนั้นต่อไปแล้ว เพราะเราทำความรู้จักมันไปแล้ว ใช่ไหม ใช่ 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 เออ ใช่ เราจะมาทำความรู้จักสองคู่หูนี่กัน สองคู่หูอาหารเช้า นั่นก็คือแตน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 เบคอนกับไข่ดาวเอ้ยหวัดดีเอ้ยหวัดดีฉันมีชื่อว่าเบคอนแล้วฉันมีชื่อว่าไข่ดาวพวกเราคือสองคู่หูที่ทุกตอนต้องตาย และเราตุยด้วยไฟเสมอ ใช่ จากฉันที่ก็เป็นไข่ทอดอยู่แล้วก็จะกลายเป็นไข่ไหมและฉันก็จะกลายเป็นเบคอนย่างรมควันว้ายโอ้เพื่อนนายเป็นคู่หูกันเหรอใช่แล้วเพกนายไม่ใช่ตัวร้ายใช่ไหมเออแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้วโอ้ไม่อยู่ดีๆก็มีไม้คทาลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ลอยมาตกใส่ไอ้พวกนี้แล้วมันก็กลายเป็นเบคอนลมควันแล้วก็ไข่ลมควัน <coughs> กูโดนเผาไหม้กูโดนเผาไหม้เบ้ เบ้เบ้อะนะเอามาติดเพื่อนอีกมึงเอามาติดเพื่อนอีกเหรอ เอ้ยเสีย ต้องใช้น้ำยากันไฟซะหน่อย ไฟรู้ ไฟรู้ครับ ทุกคนต้องการไฟ ทุกคนห้ามตายด้วยไฟเป็นเด็ดขาดเลย ส่วนมึงถูกลบ อ่ะไม่ใช่มึง ยาพวกเราสองคนเกิดใหม่แล้วเย้ เอ้าใช่แล้วพวกเราสองคนเกิดใหม่แล้วใช่เย้ อ้า อ้าช่วยด้วย เอายาต้านไฟนี่มาให้มันแดกโอ้ย โอ้ย โอ้ยพวกเรามีแผลไฟไหม้นิดนึง แต่อันนี้พวกเราถูกย่างอีกแล้ว แอปเปิลเพื่อน นายเป็นอะไรหรือเปล่าตื่นสิเพื่อนตื่นกูบอกให้มึงตื่นนะตื่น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  เออเขาไม่ตื่นหรอกเขาตายแล้ว ไม่ เพื่อนเราเพิ่งจะทำความรู้จักกันเองเมื่อกี้ ไม่นะแอปเปิลไม่ พระเจ้าที่เห็นแล้วพระเจ้าเลยเกิดอาการสงสารเลยช่วยพวกเขา อ้าวขอบคุณนะพระเจ้า เอ้าขอบคุณพระเจ้า เอ้าขอบคุณพระเจ้าเว้ย งั้นฉันขอไปทำความรู้จักตัวละครใหม่กับเพื่อนๆก่อนนะ เออบ๊ายบายนะ เอ้ยพวกนายคือบลูเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่เหรอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วพวกเราคือบลูเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่ที่ไปถ่ายคลิปตัวละครใหม่แสนอร่อยนายจำได้ไหม เอ้ยฉันไม่รู้จักพวกนายแต่ว่าพวกนายแนะนำตัวกันไปแล้วเพราะฉะนั้นผ่านไปนะ โอ้ได้เลยโอ้ได้แต่ว่าฉันขออะไรอย่างหนึ่ง ขออะไรเหรอ ขอเอาส้นตีนไปถีบหน้าไอ้มะเขือเทศได้ไหม เอาได้เลย โอ้ยจะถีบหน้ากูทำเพื่อ มาเป็นไรเพื่อนจะให้ไปถีบแทน เฮ้ย โอ้ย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  ลืมบอกไปว่าสองคู่หูนวลซุ่มซ่ามมาก ตัวต่อไป เหมียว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 สวัสดีนี่คือเหมียวน้อย เอ้าเหมียวน้อยน่ารักจังเลยอะ โอ้แต่ลืมบอกไปว่าที่ไอ้พวกนี้มันตายเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทุกๆตอน นั่นก็คือ <coughs> ไอ้พวกนั้นมันคงจะตายด้วยไฟ ไอ้พวกแก๊งแบ็คแฟตนั่น มันจะตายด้วยไฟทุกๆตอน แต่พอมันไม่ตายเพื่อนคนอื่นก็จะตายแทนลืมบอก เมียวเมียวเมียวน่ากลัวมาก งั้นไปตัวต่อไปเลยขอลูบหัวหน่อยดี ได้จ้าเหมียว ไอ้จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  ทุกคนอาจจะสงสัยว่าตัวที่เหลือมันหายไปไหน ก็เป็นเพราะว่าพวกมันไม่มาแล้วไง แต่ตัวละครอื่นๆที่เรารู้จักมันก็จะรู้จักไปด้วยเพราะว่ามันเห็นทุกอย่าง ใช่ เพราะตัวในตอนที่แล้วเราก็ตายกันหมดเลย ใช่ไหมข้าวโพดใช่เราตายกันหมดเพราะไฟ เป็นเพราะไอ้เบคอนกับไข่ เป็นเพราะว่าไอ้เบคอนกับไข่มันเป็นตัวซวย ตัวซวยที่สุดในซีรีส์แล้วมั้งเนี่ย งั้นเลยไปรู้จักกับตัวละครต่อไปเลย <coughs> นี่คือ <coughs> โลโบออเรน โรโบคอร์น อีวา กับเลมอนเมลอน <coughs> เออลืมบอกไปว่าแขนอีกข้างหนึ่งฉันเป็นแม่เหล็กแรงสูง มันเลยทำให้นายอาจจะติดได้ โอแมงเอยกูเป็น robot แต่กูมีเนื้อมีหนัง เอ๊ะ เออเออเออพวกนายหยุดสิ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนอยากอ้วก เอ้ยโอ้ย ฉันรู้สึกเหมือนอยากอ้วกเลยเบื่อ เบื่อ เบื่อ และแล้ว น้ำอ้วกของ เจ้าเลมอนเมลอนก็ได้แปลงเป็นอาวุธแล้วก็ทิ่มแทงทุกคนเลย ย่อวะย่อวะย่อ โอ้ยเจ็บชิบหายเลยเนี่ย เออ เมื่อกี้มันไม่เห็นอย่างที่คุณเห็นนะมันตายแล้ว ใช่ไหมใช่แล้ว งั้นเราเดี๋ยวไปที่อื่นกันอูดิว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 แบะ ดิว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 แบะ อ้าเจ็บ ส่วนมันก็ไปไกลๆดิ ฉันลุกไม่ได้แล้ว <coughs> ต้องให้พระเจ้าเสกยามาให้อีกแล้วสิ กูเบื่อแล้วสัตว์ เอ้ย กูต้องเสกยามึงให้ <coughs> กูต้องเสกยาให้มึงทุกครั้งเลย โอเค กลับมาแล้ว เอ๊ะเตะเขาให้ ตัวละครใหม่ต่อไปนี่อาจจะมีตัวละคร มีตัวละครตัวหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือ มิสเตอร์เคิล เย้เย้มิสเตอร์เคิล เอ้ยหวัดดีหวัดดีนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ นี่มิสเตอร์เคิลค่ะ และก็เจ้าเหมียวสองแอปเปิลน่าจะชอบนะ เพราะฉะนั้นเรียกแอปเปิลมาดีกว่า ฮะ มีคนบอกว่าแมวเหมียวเหรอ แอปเปิลชอบแมวเหมียว เหมียว เหมียว มาแล้วค่ะ นี่เหมียวครับ นี่เหมียว ขอลูบหัวหน่อยนะ ได้สิเหมียว อันนี้ลูบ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 เย้ กับสตรอเบอรี่เพื่อน วันเดย์ฉันสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ dude วีสตรออะเอ้ยฉันกระโดดสูงวี อุ้ยชึบ วีดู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 ตึบวีวีตึดตึดดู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  ตึดตึด ตึดตึดดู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 ตึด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 ดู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 ตึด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 ดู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 ตึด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 ดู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  เอ้ยตกพื้นหล่นพื้นกันหมดเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ เหมียวไม่เป็นไรหรอกเหมียว มานั่นเหมียวมาอยู่บ้านผมไหม มาอยู่ครับเหมียวเหมียวเหมียว อ่ะไปกันเหมียวน้อยวี วี ไปกับเหมียวน้อย เอ้ย เอาล่ะคราวนี้มากันทีเดียว5ตัวไปเลย ใช่ แต่หัวหน้ากลุ่มไม่ใช่ฉันนะ หัวหน้ากลุ่มคือ <coughs> หัวหน้ากลุ่มคือคนที่ฉลาดที่สุดนั่นก็คือ แอปเปิลแต่แอปเปิลมันไปอยู่กับแมวแล้ว เอ้ยใช่ฉันก็เพิ่งรู้ว่าแอปเปิลชอบแมวแหละ ใช่แอปเปิลมันโคตร furry เลยใช่ใช่ใช่ <coughs> งั้นใครล่ะเพื่อนของเราคนต่อไป โอเคฉันว่าคนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะ แต่มันน่าจะมาจากเกมอะนะ แต่ขอเหอะ YouTube อย่าให้คลิปนี้มันติดลิขสิทธิ์เลยนะนางโมตัสสะมันคงไม่ติดหรอก วี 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 เบรก วี เตเดวปะเปเดเดว คนนั้นก็คือปะเปเดว พี่ชูเตอร์ ปะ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 อุ้มมุมไออู เป็นเฮียอะไรพูดภาษาคนดิเฮ้ย อู้ อ่ะไปคนต่อไปเลย ตัวละครใหม่สองตัวน้ำมันเดกอนกับสปายกายว่าไงเพื่อน เออว่าไงแตงหมูไม่ได้เจอกันนานเลย ว้าว จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปดูตอนอื่นเลยกันนะ